ธนาวุฒิโสภา ศิระวงศ์โพผาราช ศิระวงศ์โพผาราช
เริ่มแล้วค่ะประมาณใส่
ยุทธศาสตร์บุษราคำ ยุทธศาสตร์บุษราคำ พงศกรเรอินทอง พงศกรเรอินทอง ชานรินทร์ แมนสถิต 6ชานรินทร์แมนสถิตณัฐวุฒิ โพไทยสงฆ์ ณัฐวุฒิโพไทยสงฆ์ไตรภพพิราบไตรภพพิราบ วันเฉลิมสิริออน วันเฉลิมสิริออน พานุพงษ์วงสิงห์พานุพงษ์วงสิงห์ ราเทพ เป่งธง พระราเทพเป่งธงยุทธ ธานีวันเกียรติศักดิ์ธานีวัน มาแล้วกูโตเลยหาหายใส่ แป๊บนึง พนัสสุภาจันทร์ มานี่ก่อนน้องมาก่อนครับ มารออยู่นี่ครับมารออยู่นี่คนเรียกชื่อรออยู่นี่ครับ พนัสสุภาจันทร์ มายังครับ ธนานุวัฒน์พรหมสิงห์ธนานุวัฒน์พรหมสิงห์ พานุพงษ์พรหมสิงห์พานุพงษ์พรหมสิงห์วิทวัฒน์จันตแพน วิทวัฒน์จันตแพนสมเจตคำศรีลาสมเจตคำศรีลา สุวินัยแสงแก้วสุวินัยแสงแก้ววรายุทธศรีมูลเขียววรายุทธศรีมูลเขียว
คนสวยมาเกณฑ์ทหาร
ประมะคัง แก่นนครสุขาแก่นนครสุขา ณัฐวุฒิพลยศ ณัฐวุฒิพลยศ ธีรวิทย์ยศเชียงธีรวิทย์ยศเชียง
มันได้เอิ้นอยู่
ทัชชัย
โทรหาแม่แม่อยู่ไสแม่อยู่ไสอยู่นี่ล่ะลูกหลานซั่น
ทัชชัยราตรีพงศ์ สุทธวีวงดวงตา สุทธวีวงดวงตา นันทิพัฒน์ ทัพเสนา นันทิพัฒน์ทัพเสนา ชานนท์อาจคำพันธ์ ชานนท์อาจคำพันธ์
มาแล้ว
วีรพงษ์ราตรีวงศ์วีรพงษ์ราตรีวงศ์
เดี๋ยวก็มาจ้ะกำลังอื่นขึ้นมา
พระดงเดชเรือนา พระดงเดชเรือนา
ใส่ละชานนท์คือบ่มาล่ะ
ตำบลนาคำครับ สามคนนี้ติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับ น้องต้องรับสด43ใบรายงานตัวจากท่านประธาน แล้วก็รับหมายเรียกนะครับ หมายเรียกเพื่อมา รายงานตัวปีหน้านะครับ ณัฐวัฒน์แทง พัทรพงศ์โพภาลาภมายังครับ ไม่มาค่ะ ต่อท้ายเพื่อน อภิวัฒน์พาซื่อ อัฏฐาวุฒิตื้ออิน อภิสิทธิ์บุญยง ณัฐพลเทพชมพู จักรพงศ์อินทรชัย